EATER THE JOURNEY พาบุกตรอกโรงหมูกับข้าวหมูแดงสีมรกตที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำราดกลมกล่อมไม่เหมือนใคร
น้ำราดของเราทำแบบไม่หวานเกินไม่เค็มเกิน ในน้ำราดเนี่ยจะมีใส่พวกเครื่องยาจีน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ EATER THE JOURNEY ครับวันนี้เนี่ยสองมาทำบุญที่วัดไตรมิตรตอนนี้ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วหิวแล้วแหละจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานมีร้านหนึ่งซึ่งบอกว่าเขาเปิดมานานกว่า แปดสิบ ปีแล้วครับคุณผู้ชมครับและตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้านของทุกวันนี้ออเดอร์นี่เข้าไม่หยุดเลยเราไปลุยร้านนี้กันครับกับข้าวหมูแดงสีมรกตตามสองมาเลยครับ
อิ่มอกอิ่มใจกันเรียบร้อย ก็ต้องไม่พลาดอิ่มท้องด้วย ตอนนี้เฮียวันลบรอเราอยู่หน้าร้านแล้วครับ
เฮียวันลบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
งานยุ่งมากแต่ว่าเสียสละมาให้ EATER THE JOURNEY สองขอบคุณมากจริงๆครับเฮียครับแล้วร้านข้าวหมูแดงของเฮียนี่นะครับประวัติความเป็นมายังไงเล่าให้สองฟังหน่อยครับ
พ่อเป็นคนขายอยู่ก่อน ขายตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเขาได้ยินว่าเขาหาบขายเอา ตอนนั้นจานละบาทสองบาทเอง
อ๋อข้าวหมูแดงสมัยก่อนจานละบาทสองบาทโอ้โหนี่มันนานมากเลยเนาะเฮียเนาะ
นะ ครับก็ผมยังเกิดไม่ทัน
ร้านนี้เป็นตำนานกว่าแปดสิบปีเฮียวันลบนี่รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นที่สองครับ
รุ่นที่สองแล้ว
ครับผม
นอกจากข้าวหมูแดงแล้วที่นี่มีอะไรเมนูไหนให้ลูกค้าได้ทานอีกครับ
จะมีเมนูที่ควบกับข้าวหมูแดงก็จะเป็นพวกน้ำแกงเป็ดตุ๋นมะนาวดองใส่ฟักมะระต้มกระดูกหมูกระเพาะหมูเกี๊ยมไฉ่
ครับ
สามอย่าง จะกินคู่กับข้าวหมูแดงได้
น้ำน้ำลายไหลเลยครับเฮียครับผมแล้วจุดเด่นของข้าวหมูแดงของที่ร้านของเฮียเนี่ยครับคืออะไรอะฮะ
น้ำราดของเราทำแบบไม่หวานเกินไม่เค็มเกิน
ครับ
แบบรสกลมกล่อม
อืม
แล้วในน้ำราดเนี่ยจะมีใส่พวกเครื่องยาจีน
วิธีการทำน้ำราดเนี่ยส่งได้ข้อมูลมาว่าโอ้โหมันหลายขั้นตอนมากเล่าให้สองฟังหน่อยฮะ
อ๋อ ใช่ ต้องเคี่ยวด้วยกระดูกหมูก่อนสามชั่วโมงได้เคี่ยวกระดูกหมูเสร็จเราก็มีใส่พวกเครื่องยาจีนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เอามาคั้นออกมาเป็นน้ำเปล่าๆแล้วก็เอาไปใส่พวกเครื่องปรุงของเราจะมีพวกถั่วงากระเทียม
อื ม
เต้าเจี้ยวอะไรพวกนี้มีสุดท้ายเนี่ยก็จะใส่สีใส่แป้ง
ครับ งั้นหมายความว่าคุณผู้ชมที่ได้มาทานข้าวหมูแดงหมูกรอบที่นี่ไอ้น้ำที่ใช้ราดข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ย
ครับ
กว่าจะได้ออกมาเนี่ย
ก็กินเวลาอยู่หลายชั่วโมง
นี่ต้องตื่นตั้งกี่โมงครับเฮีย
ตีตีห้าครับ
โอ้โหแล้วลูกน้องพนักงานเยอะมากเลย
เยอะก็แบ่งกันทำ
สองเห็นเจ๊นี่ทำตรงนี้คือ
แฟนผมเองครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเรียกเจ๊ชื่ออะไรฮะ
ทำน้ำแกง ชื่อพรครับ
เจ๊พรสวัสดีครับ เจ๊พรสวัสดีครับ ดูแลการทำแกงไปเลย
ก็ ใช่ครับของเขาทำเอง
แล้วเฮียรู้ไหมสูตรแกงนี้
ไม่รู้ครับ
อ๋อเหรอเขาไม่บอกเหรอ
ไม่ ไม่เคยไปดู
ออกก็เรียกว่าที่ที่ร้านนี้ร้านข้าวหมูแดงสีมรกต
ตั้งมาจากนามสกุลฮะ
อ๋อเหรอฮะ
นามสกุลแก้วศรีมรกต
อุ้ยนามสกุลพ่อมากเลยอะครับเฮียก็เลยนำมาตั้งเป็นชื่อร้านแล้วในสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยขายหาบเร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่แถวๆนี้ย่านนี้เลยป่ะครับเนี่ย
ย่านนี้แล้วก็ตอนหลังมาเป็นแผงลอยก็อยู่ในซอยนี้
อืม พี่บรรลบครับเรื่องของหมูแดงเอกลักษณ์ของที่นี่อ่ะขั้นตอนการทำมันทำให้อร่อยยังไงอะครับ
เวลาหมูเราต้องหมักประมาณสามชั่วโมงได้
อืม
แล้วค่อยเอาไปย่างย่างสองรอบนะกว่าจะเสร็จ รอบแรกเสร็จก็ขูดเอาไม่ไหม้ออกก่อน
ครับ
แล้วค่อยย่างอีกรอบให้มันกรอบ แล้วก็ไข่ของเราก็เป็นไข่ยางมะตูม
ครับ
ทำจากไข่เป็ด
และเรื่องของหมูกรอบนะครับ วิธีการทำนะครับเราทำยังไงให้อร่อยครับเฮีย
แรกๆก็ต้มก่อนต้มหนังมันก่อน
ครับอืม
แล้วก็เอามาที่สักแหลมๆทิ่ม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 เสร็จปั๊บก็เอาไป เอาไปย่าง
หมูแดงกับหมูกรอบอันไหนทำยากกว่ากัน
หมูกรอบทำยากกว่าครับ ใช้เวลาเยอะกว่า
ทำไมที่ร้านไม่ใช้วิธีการทอดล่ะครับเฮีย
มันไม่หอมอ่ะ ย่างด้วยเตาถ่านจะหอมกว่า ก็ทำตามดั้งเดิมที่คุณพ่อเคยทำมา
ครับเฮียวันลบก็ต้องเรียกว่าคลุกคลีกับคุณพ่อเลย
ใช่ครับ ตอนเรียนหนังสืออยู่ก็ขายก็ช่วยกันทำอยู่
เฮียวันลบครับบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเล่าให้สองฟังหน่อยตอนที่ช่วยคุณพ่อเนี่ยมันเป็นยังไงหรือมันแตกต่างจากตอนนี้ไหม
ตอนนั้นขายช่วงกลางคืน
อ๋อเหรอ
ห้าหกโมงเย็น
ครับ
ไปถึงตีหนึ่งตีสอง เพราะช่วงนั้นมันยังมีโรงหนังมีรอบมิดไนท์อะไรพวกเนี้ยแถวเนี้ย
อ๋อเหรออ๋อ
โรงหนังเก่าๆ
มีคึกคัก
คึกคักตอนรอบดึก
ยุคนี้มันไม่มี
ยุคนี้มันกลางวันนะ กลางคืนไม่ค่อยมีคนแล้ว
อืมเฮียเราคิดว่าข้าวหมูแดงของร้านเราอะจุดเด่นมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงเพราะว่าข้าวหมูแดงมันก็มีอยู่ทั่วประเทศเนาะ
คือการย่างด้วยเตาถ่าน แล้วก็น้ำราดของเราก็เป็นสูตรดั้งเดิม ใส่เป็นพวกเครื่องยาจีนอยู่ข้างใน
อืม
ไม่หวานเกินไม่เค็มเกินอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ากินแล้วก็ติดใจ
อืม ความภูมิใจในการทำร้านข้าวหมูแดงร้านนี้ข้าวหมูแดงสีมรกตมันคืออะไรครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจที่ทำแล้วลูกค้าทานแล้วติดตั้งแต่รุ่น พ่อมารุ่นลูก
ครับ
จนพาลูกลูกหลานๆมากินต่อมาเรื่อยๆ
เฮียจำได้ไหม
จำได้อยู่บางคนยังจำได้อยู่
เหรอ เหรอ
ครับ
แล้วเรื่องของการบริหารของของร้านเฮียเองในการจะส่งต่อในรุ่นต่อไปใน generation ต่อไปเนี่ยนะครับเฮียวางแผนไว้ยังไงบ้าง
วางแผนก็ให้เขาไปเปิดสาขา
อืม
ไปดูแลเองเลย
ครับ นี่คือสาขา
สาขาตกลงหมู
โอเคแล้วมีที่
สาขาถนนจันทร์
ถนนจันทร์
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งตรงแยกเหม่งจ๋าย
ครับโหนี่ลูกๆก็ดูแลกัน
ใช่ครับ
เฮียก็ดูแลที่นี่
ใช่ครับ
แยกกันไปเลย
แยกกันไปเลย
เฮียวัลลภอยากจะบอกอะไรกับลูกค้าที่เขาโอ้โหมากินตั้งแต่แบบหลายรุ่นต่อต่อกันแบบนี้จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
ขอบคุณลูกค้ารุ่นเดิมๆที่มากินจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมบางคนไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วก็ย้ายไปที่อื่นก็ยัง
ใช่ ก็ยังมากิน ก็ยังมากินอยู่
เฮียวัลลภครับร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
อ๋อ ร้านเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สี่โมงเย็นครับ
อืมมีวันหยุดไหมครับ
หยุดไม่แน่นอนเดือนจะเราจะเลือกหยุดสองวันให้ลูกน้อง
อืม ก็ลองมาดูกันได้ที่ร้านเลยเนาะ
เออได้โทรมาถามก็ได้
โทรมาถามก็ได้ที่เบอร์
ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก กับอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เจ็ด สี่
อ่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวสองจะกิน
ได้
เมนูเด็ดทุกเมนูเลยของร้านเฮียนะครับผม
โอเค ได้ ครับ
และวันนี้ครับรายการ Eater The Journey ครับมีผลิตภัณฑ์ยูโรเค้กมามอบให้กับทางร้านด้วยครับมอบให้กับเฮียวันลบด้วยครับขอบคุณมากครับ
ได้ขอบคุณครับครับครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมนูของข้าวหมูแดงสีมรกตนะครับอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วที่สองสั่งมานี่คุณผู้ชมดูครับขนาดของจานแตกต่างกันมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวสองอนุญาตแนะนำกันก่อนนี่คือข้าวหมูแดงหมูกรอบธรรมดา และนี่ที่คุยกับเฮียวันลบไปนี่คือข้าวหมูแดงหมูกรอบพิเศษจะสังเกตได้ว่าเนื้อของหมูแดงเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับอ่ะแบบชิ้นแบบใหญ่ๆแบบ เหมือนเนื้อสเต็กอะฮะนี่คือแบบขนาดพิเศษครับส่วนสำหรับแบบธรรมดาก็จะเห็นแบบทั่วไปแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของสีน่าทานมากครับคุณผู้ชมและอีกหนึ่งเมนูนี้ก็คือแบบรวมมาเลยนะครับมีกุนเชียงหมูแดงและหมูกรอบนะครับและข้างด้านนี้ก็น้ำราดนะฮะที่เราต้องทำหลายขั้นตอนหลายชั่วโมงนะรวมถึงนี่มะระซี่โครงหมูนะครับและนี่คือเป็ดตุ๋นมะนาวดองใส่ฟักครับมาเริ่มกันเลยฮะส่วนตัวแล้วสองนี้ชอบทานน้ำราดแบบเยอะๆนะครับคุณผู้ชม อื้อหือดูดิ คุณผู้ชมครับสองจะบอกว่ารสชาติของน้ำราดที่นี่เขาไม่หวานมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานข้าวหมูแดงหมูกรอบที่ราดน้ำเยอะๆแบบสองเนี่ยราดลงไปได้เลยฮะ รสชาติของน้ำเคี่ยวกระดูกหมูอ่ะมันโดดออกมาเลยต่อไปเป็นหมูกรอบย่างนะครับหนังกรอบๆเนื้อนุ่มๆแบบนี้ครับ ว้าวคุณผู้ชม การย่างของหมูกรอบของเขาเรื่องของเนื้อนุ่มแล้วมันเนี่ยชั้นไขมันของหมูสามชั้นเนี่ยนะครับรวมถึงหนังที่กรอบเนี่ยมันนี่ก็ละลายไปเลยเนื้อนี่ก็นุ่มหนังนี่ก็กรอบแล้วก็ได้กลิ่นของเตาถ่านอย่างชัดเจนจริงๆฮะถ้าลูกค้านะฮะหรือคุณผู้ชมที่มาที่นี่แล้วก็สั่งพิเศษเนี่ยนะฮะดูชิ้นหมูชัดๆแบบนี้นี่คุณผู้ชมดูสิ โอ้โห ใหญ่ สามนิ้วอ่ะ enjoy ครับคุณผู้ชม เนื้อแน่นนุ่มสั่งแบบพิเศษครับคุณผู้ชมเชื่อสองเนื้อหมูแดงคือละเอียดนุ่มมากเฮ้ย texture การเคี้ยวความอร่อยแตกต่างกับตัวธรรมดาเนี่ยก็เหมือนหมูแดงทั่วๆไปแต่เนี้ยคุณจะได้แบบหมูแดงชิ้นใหญ่ๆหมูแดงพิเศษในจานนี้เนี่ยที่ร้านเขาใช้ส่วนของเนื้อสันในในการทำนะครับอีกสักทีหนึ่ง enjoy ครับ บวกกับไข่ต้มซึ่งเขาใช้ไข่เป็ดต้มก่อนมาปอกเปลือก ไข่แดงแบบยางมะตูมคุณผู้ชมละลายเข้าไปในลิ้นเลยเอาละฮะคุณผู้ชมครับเราชิมฝีมือของเฮียไปแล้วนะครับทีนี้มาชิมฝีมือสุดที่รักของเฮียบ้างเจพรนะครับซึ่งเขาไม่บอกสูตรกันนะเขาแยกกันทำงานเริ่มต้นด้วยที่มะระซี่โครงหมูครับ enjoy ครับ ใครที่กลัวเรื่องของความขมของมะระนะคุณผู้ชมสองจะบอกว่ารวมๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีความนัวระหว่างแบบซุปของกระดูกหมูความขมของมะระเบาๆอ่อนๆเท่านั้นเองนะฮะมาดูซี่โครงหมูกันบ้าง หลุดออกมาจากซี่โครงเลย ตุ๋นเนี่ยดีมากจริงๆฮะอร่อยเลยฮะต่อมาครับเป็ดตุ๋นมะนาวดองชิมน้ำซุปเขาก่อนฮะ โอ้โห ไม่ได้แบบโดดเปรี้ยวมาเยอะอะไรขนาดนั้นฮะอ่านี่เนื้อเป็ด เนื้อเป็ดนุ่มเลยครับคุณผู้ชม ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube สี่หนึ่งหนึ่ง Play ครับ